ที่ผม ทุกคนดูนี่สิ คือเห็น Toilet Tower Defense ไหมเมื่อ1วันที่แล้วใช่ไหม ทุกคนดูไหมทำไมผมถึงไม่ลง ก็เพราะว่า Toilet Tower Defense อ่ะมัน ถูกปิดตัว แต่ถ้าเขายังแก้ไขปัญหานี้ได้ มันก็จะ เปิดตัวใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะสาเหตุแรกเลยที่ผมไปดูในคลิป ต่างชาติแล้วก็คนธรรมดามาคนธรรมดาคือคลิปเลยวะ คลิปคนไทยมา หลังจากนั้นผมก็ได้รู้ว่าสาเหตุเพราะว่าอะไร มันติดลิขสิทธิ์จาก สวิตช์ไทเลต เดี๋ยวผมหามุมดีๆก่อนด้านบนเนี่ย สูงเกิน บ้านแถวๆน้ำมันไม่ดีทุกคนเพราะรู้ไหม สาเหตุแรกเลย มันชอบ ไปเจอถ้ำน้ำใต้บ้าน ถ้าบ้านอยู่ใกล้น้ำ ครับบ่อน้ำยาวๆอ่ะ น้ำนั่นแหละ ก็ต้องพยายามเล่นนะ ไอ้มุมนั้นสวยนะ ตรงนี้พอได้แล้ว โอเคแถวนี้ได้เลย แต่ก่อนเลย ผมไม่ชอบไอ้ดินตรงนี้ผมก็ต้องขุด หัวลำซิ่งมันใส่ดาบได้ไหม ผมคงใส่ไปละ ขุดได้ด้วย ขุดไว้ด้วยนะแต่ขุดหินเราได้อากาศอย่างเงี้ยไม่ได้เหรอ คือครับมาได้แค่ EP เดียวเองทุกคน มันกำลังดาวน์โหลดนะ ต้องสงสัย 5คนดูไม่ได้ดูบางคนก็ ต้องสงสัย รอแป๊บหนึ่งถ้ามีเสียงกวนก็ขอโทษด้วย พอดีเข้ามาเอาไอติม พอดีเข้า มาไอติมขายกัน ก็เข้าใจกันด้วยนะ นั่นแหละประมาณนี้แหละ พื้นที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ฮะ ตัวผมไปลงถ้ำอยู่ทุกคน ตัวผมไปลงถ้ำอยู่แต่ผมถอดวิญญาณมา ทุกคนถามว่าลงถ้ำได้อะไรไหมเหรอ ผมแค่เอาตัวผมไปแอบแต่มันติดตัวผมมาเพิ่มขึ้นด้วย แล้วตอนนี้เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นผม ฟาร์มไม้ยาวๆ แค่แกเป็นแบดบอยนั่นแหละ ถูกต้องแล้วแกเป็นแบดบอยที่แกคิดนั่นแหละ เราต้องการรีเซ็ตเลือด ตรงนั้นแหละ ช่างมันเถอะ ได้เวลาผมแล้วทุกคน ต่อแถวอันแรกของผม ในที่สุดต่อแถวอันแรกของผม เตียงของผมดิ บ้านผมมันไม่ธรรมดาทุกคน มันต้องมี อะไรวะช่างมันเถอะ และก็รอสักครู่หนึ่งนะ แต่ผมจะ เผาอาหารแล้วก็กิน หลังจากนั้นผมก็จะไปตัดไม้ ซึ่งผมก็จะตัดคลิปเลยนะ ขอตัดภาพไปตอนที่เสร็จเลยแล้วกัน อีกไม่นานป่าตรงนี้ มันจะสลายไปทุกคน ทุกคนล่าสุดผมเจอซอมบี้แต่มันถือไทเดน เพราะฉะนั้น ดอกไหม ลุ้นมากไม่ดอก ดูครับขวานผมพังแล้วยังเหลืออีกต้นสองต้น เมื่อไหร่จะนอนได้ทุกคนผมตัดไม้เสร็จแล้ว แล้วตัดเสร็จแล้วนะ ตัดสนุนละเหลือแค่เป็นเศษ ก็เดี๋ยวเริ่มการสร้างบ้านทุกคนครับ รู้ไหมฝนฉันเนี่ยมัน drop จากพวกซอมบี้ทุกคนพอดีเมื่อกี้ฝนตกแล้วผมแบบ AFK ไว้นานเกินไงจนฝนแบบมันหยุดตกพอดีแล้วนี่คือชั้นที่ได้จากมันดีไหมแล้วฮะ จะได้ไม่ใช่ protection แถมไม่ใช่ชุดเกราะแบบพวกเพชรเนี่ย แถมไม่เพชรผมให้อภัยได้ โอ้โห ไหนก็ไหนๆแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 10 11ไม้ผมไม่พอก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใหม่ดิ เขาตัดภาพไปตอนทำเสร็จแล้วกัน โครงบ้านเสร็จ แต่ไม่ได้คือไม้ไม่พอ ผมเพิ่งนึกออกว่าผมจะพูดอะไร คือตอนนี้เป็นเวลา 10:51แล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมจับเวลานะว่าผมจะ เวลาไปกี่ เห็นป่านั่นไหม หลายคนก็อาจจะรู้ดีว่าผมจะทำอะไร ผมโดนตอกเนี่ย คือผมรีบกลับบ้านเลย ครับอันนี้เลยพอดีผมเห็นที่นี่และไก่ โอ้เรียกแต่ไกลเลยนะตัวนี้เป็นตัวนัก นี่ ต้องทำอะไรสักอย่างนะ โอ้ แป๊บเดียว อย่าลืมสิเกฉันมีอะไร แม่ผมเอา แม่ผมเอา แต่มันไม่มีสนิเฟอร์ที่นี่ ทาน แล้ว แล้วก็ ตายเลยดีกว่า ดูนี่สิครับ นี่ได้ลายมันหนึ่งด้วยอ่ะโอ้โห โคตรดีอ่ะ ทำกิจกรรมสักกิจกรรมหนึ่งหน่อยแล้วกัน ด้วยการถามผู้ชม ท่านผู้ชมครับ คุณชอบหมาชนิดใดมากที่สุดนะคนนั้นต้องพิมพ์มาแล้วก็ ถ้าคุณพิมพ์มาแล้วหลังจากนั้นคุณก็อย่าลืมบอกชื่อด้วยนะครับว่ามันชื่อพันธุ์อะไร แล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับ ว่า จะตั้งชื่อนั้นว่าอะไรดีอย่าลืมนะครับ ถ้าเขามาเจอคลิปนี้นะ <laughs> แม่งผมไม่รู้ว่าเขาจะมาเจอคลิปผมไหม ใครที่แบบมันมาดูอ่ะมันจะเจอไหม มันจะมีสักคนหนึ่งมาดูไหมทุกคน นี่คือคำถาม บ้านผมมันต้อง อย่างนี้ ส่วนไอ้8อันนั้นเหรอ ส่วนไอ้8อันที่เป็นอันผมเก็บไว้ ทำนี่กว่า ประตูมันต้องใช้เกียร์นะ6อันประตู เฮ้ยตอนนี้ใกล้หมดเวลาแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามการมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด กดไลค์แค่ทีเดียวนะครับกด2ครั้งหลังจากนั้น นั่นแหละ หลังจากนั้นก็ไปละ